ธนาคารออมสินซึ่งเป็นธนาคารเพื่อสังคมเราก็จัดโปรโมชั่นดีๆสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดโคราชแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง ซึ่งโปรโมชั่นเด็ดๆของเราก็ในด้านเงินฝากก็มีเงินฝาก 2.5 ปี ซึ่งอัตราดอกเบี้ยพิเศษเป็น step up นะครับซึ่งท่านสามารถติดต่อได้ในงาน ส่วนด้านสินเชื่อผมว่าเหมาะกับสถานการณ์เพราะจังหวัดโคราชเราเองนะครับเป็นจังหวัดที่เน้นการท่องเที่ยวนะครับเรามีสินเชื่อ soft loan reopen นะครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยเพื่อช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชที่ประกอบด้วยธุรกิจด้านการโรงแรมนะครับสามารถซ่อมแซมอาคารหรือ supply chain ของธุรกิจเพื่อการท่องเที่ยวได้ แต่ที่เด่นๆเป็นไฮไลท์ของเราก็เงินฝากสลากออมสินพิเศษ ซึ่งปีนี้นะครับเราจัดรางวัลพิเศษให้เพิ่มขึ้นมา 24 งวดรางวัลละ 1 ล้านบาทนะครับก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดโคราชนะครับก็มาใช้บริการและที่ขาดซะไม่ได้ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสมกับพวกเราชาวโคราชคือสินเชื่อเคหะซึ่งอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.75 ซึ่งน่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อสร้างบ้านที่อยู่อาศัยต่ำสุดในสถาบันการเงิน เตรียมบัตรประชาชนก่อนนะครับเรามาคุยกัน แต่ค่าด้านสินเชื่อธุรกิจก็คงมี statement มีอะไรเบื้องต้นก่อน ก็คงได้คุยกันเบื้องต้น แล้วก็เรามีเจ้าหน้าที่เกือบทุกอำเภอในการที่จะไป support ดูแลหลังจากการที่เราได้สื่อสารติดต่อกันในเบื้องต้นแล้วนะครับนั่นก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชและจังหวัดใกล้เคียงใช้บริการนะครับที่บูธธนาคารออมสินได้ในช่วงเวลานี้นะครับที่จัดงานครับขอบคุณมากครับ